สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำปุ๋ยไว้ใช้ในสวนใช้ในแปลงผักกันนะคะ ซึ่งปุ๋ยที่เราจะทำก็เป็นปุ๋ยเปลือกกล้วยและเปลือกไข่นะคะ ทุกคนทั้งสองอย่างนี้มีประโยชน์ต่อพืชมากๆนะคะต่ายก็ได้เตรียมมาแล้วนะนี่ค่ะ ปุ๋ยนะคะจากเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกกล้วยแห้งๆแบบนี้ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ทุกคนเอามาใช้งานใช้ประโยชน์ได้นะคะ ใส่รองก้นกระถางก็ได้ รองก้นหลุมก็ได้นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเปลือกไข่นะ เปลือกไข่นี้ต่ายผึ่งแดดผึ่งลมแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ เปลือกไข่นะคะ ผึ่งแดดผึ่งลมแล้วค่ะ สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยค่ะ เอามาใช้ในการปรุงดินก็ได้ เอามาทำปุ๋ยเปลือกไข่ก็ได้ เอามาทำร่วมกันกับปุ๋ย เอ่อ ทำร่วมกันกับเปลือกกล้วย ทำร่วมกันกับขี้วัวก็ได้ คือใช้งานได้หลากหลายมากนะคะ เปลือกไข่ ขอแค่ว่าเพื่อนๆทานไข่ในบ้านให้เก็บเปลือกไข่ไว้เถอะนะคะ แต่ว่าจะต้องผึ่งแดดผึ่งลมนะ ถ้าไม่ได้ผึ่งแดดผึ่งลมเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นตอนที่เราเก็บนะคะ ทุกคน แล้วก็พวกแมลงวันแมลงหวี่อะไรก็จะมาด้วยเวลาที่เราตอกไข่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาไปผึ่งแดดเลยนะคะ ไปวางกลางแดดเลย แล้วก็พอแห้งเก็บใส่ถุงไว้นะ เอาละค่ะ วันนี้หลักๆเลยเราใช้คือเปลือกกล้วย ตัวที่สองเปลือกไข่ ตัวที่สามนะคะ ขี้วัวนะคะ นี่เป็นขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ขี้วัวหมักนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วนะ สามอย่างนี้ที่เราจะใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้ากันในกะละมังเหลืองใบนี้ เริ่มแรกเลยนะคะ ต่ายขอบี้เปลือกไข่ก่อนละกันนะคะ เปลือกไข่ก็บี้หยาบๆได้เลยนะ อันนี้ขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่อยากจะได้ธาตุอาหารเพิ่มเติมคือพวกธาตุคาร์บอนนะคะ ก็เอาเปลือกไข่เนี่ยไปคั่วในกระทะค่ะทุกคน ไปทั่วไปคั่วในกระทะโดยการใช้ไฟอ่อนๆ เปิดไฟอ่อนๆ ค่อยๆคั่วนะคะ พลิกไปพลิกมาคั่วไปคั่วมาจนเขามีเอ่อความไหม้นะคะ ดำๆเกาะอยู่ตามเปลือกไข่ นั่นแหละเราก็จะได้ธาตุอาหารเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มประโยชน์ให้เปลือกไข่นะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเปลือกไข่ที่ไม่ได้ผ่านการคั่วเนี่ย อาจจะมีธาตุอาหารอยู่ในนี้สักห้าตัว พอเราไปคั่วก็จะได้ธาตุอาหารมาเพิ่มเป็นหกตัว แบบนี้ค่ะทุกคน อาจจะเสียเวลาเพิ่มสักหน่อยนะคะ ใช้แก๊สใช้ไฟใช้ความร้อนเพิ่มสักหน่อย แต่ก็ได้ธาตุอาหารมาเพิ่มเป็น หกถึงเจ็ด ตัว ประมาณนี้นะ ถ้าอธิบายแบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะคะ เอาล่ะ บีบีเปลือกไข่ มีมากก็ใช้มากได้เลยนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ ใส่ลงไป ในกะละมังเลยนะคะ ตัวต่อมาเปลือกกล้วยค่ะ มีมากก็ใช้มากได้เช่นกัน เปลือกกล้วยเนี่ยก็เป็นตัวที่เราจะต้องผึ่งแดดผึ่งลมก่อนเหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าเราไม่ได้ผึ่งแดดผึ่งลมเราเก็บหมักหมักหมักไว้ มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นเช่นกันค่ะ แล้วก็จะทำให้พวกแมลงวันแมลงหวี่มารบกวนบริเวณครัวบริเวณที่เราเก็บเปลือกกล้วยนะคะ แต่ถ้าเรามีเปลือกกล้วยแล้วเราเอาไปผึ่งแดดผึ่งลมเลยทันทีนะคะ เขาก็จะแห้งไวแบบนี้ แล้วเอามาใช้งานได้เร็วด้วยนะ นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คือเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับปุ๋ยนั่นเองนะคะ ตัวต่อมาก็คือขี้วัวนะคะทุกคน ขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกเขาเป็นก้อนแข็งๆ ตอนนี้ก็คือย่อยสลายไปเยอะเลยนะคะ เวลาที่ต่ายจะใส่ปุ๋ยในให้กับต้นพืชต้นผักนะคะ ต่ายไม่ได้ใส่ขี้วัวลงไปอย่างเดียว ต่ายก็จะผสมกับอินทรีย์วัตถุแบบนี้แหละค่ะ บางทีก็ผสมกับเศษผักเศษเปลือกผลไม้ แต่เน้นย้ำว่าเศษผักเศษเปลือกผลไม้เนี่ยก็ถ้าแห้งหน่อยก็จะดีนะคะ เอาไปตากแดดผึ่งแดดผึ่งลม แล้วเอามาคลุกเคล้ากันกับขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ต้นพืชต้นผักนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับต้นพืช แล้วก็เป็นการบำรุงดินไปในตัวด้วย แต่วันนี้เราก็จะเน้นมาที่ขี้วัวหน่อยนะคะจะใช้ขี้วัวเยอะหน่อย อันไหนที่เป็นก้อนใหญ่ๆ เราก็สับๆเขาหน่อยนะคะอ่า ใส่ไปทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะคลุกเคล้าค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เราจะไม่ได้ใส่แค่ขี้วัวเพียงอย่างเดียวนะคะ เราก็จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ไปด้วย หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไปใช้งานได้เลยค่ะทุกคนจะไปใส่ต้นพืชต้นผักชนิดใดก็ได้นะคะ ทีนี้วันนี้นะคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วต่ายก็จะเอาไปใส่ต้นพืชต้นผักที่ต่ายปลูกค่ะ เมื่อวานนะคะวันก่อนนะคะต่ายได้ พาแม่เข้าสวนนะคะแล้วก็มีการ ตัดต้นผักบุ้งไปนะคะตัดผักบุ้งไปแล้วเรายังไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยเลยนะทุกคนก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยผักบุ้งค่ะนี่ค่ะ เขาอาจจะดูเหมือนว่าต้นเขาโทรมโทรมเหมือนตายนะแต่จริงๆไม่ได้ตายนะทุกคนต้องบอกก่อนเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยไป โรยไปนะคะก็จะโรยไปแบบนี้ ใส่พืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะปุ๋ยที่เราทำนะคะ อ่าไปกระถางอื่นกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งที่เราชำนะคะไม่ได้ไม่ใช่เป็นผักบุ้งที่เราปลูกนะ ก็จะไม่ได้ชำเต็มกระถางนะคะอาจจะดูโล่งๆหน่อย กระจายกระจายโรยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวรดน้ำไปก็เขาก็จะเข้าที่นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปใส่ต้นมะเขือกันสักหน่อยนะคะ มะเขือที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถางค่ะ นี่ทางนี้ ต้นมะเขือนะคะเติมปุ๋ยให้เขาหน่อย นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำปุ๋ยการเพิ่มธาตุอาหารให้กับปุ๋ยนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะยังมีปุ๋ยเหลืออยู่เลยนี่ค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะเอาใส่ต้นพืชต้นผักให้หมดเลยนะคะทำแล้วก็ใช้ให้หมดเลย เอาละค่ะลองทำตามกันดูนะคะวิธีการทำไม่ได้ยากเลยเตรียมของก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะให้แต่เราขยันเก็บสิ่งที่เราเหลือๆจากการทานเท่านั้นเองค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ต่ายก็จะพาทุกคนมาใช้ประโยชน์จากเศษผักเศษเปลือกผลไม้ที่เหลือๆจากในครัวนะคะก็ได้เก็บไว้นะนี่ค่ะก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะไม่ได้เยอะมากนะ นอกจากเราจะเอาไปปรุงดินแล้ว นอกจากเราจะเอามาทำปุ๋ยหมักแล้วนะคะ เราก็เอาไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกค่ะทุกคน วันนี้ต่ายจะนำพวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้เนี่ยมาเติมลงในตะกร้านะคะ ตะกร้าที่ต่ายทำนะคะ นี่ค่ะ เป็นตะกร้าปุ๋ยหมักนะ ซึ่งต่ายทำปุ๋ยหมักในตะกร้านี้จากฟางค่ะ ต่ายมีฟางเปื่อยๆเก่าๆนะคะ นี่กองอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกันนะคะ ก็เอาฟางพวกนี้แหละมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ จะได้ไม่เสียประโยชน์เปล่าเนาะ แล้ววันนี้เรามีเศษผักเศษเปลือกอาหารแบบนี้นะคะ เราก็เอามาเทเพิ่มลงไปได้เลยนะคะ เนี่ย บางคนเอาไปปรุงดินนะคะก็ได้ บางคนก็เอาไปทำ ปุ๋ยน้ำหมักเศษผักเศษเปลือกอาหารก็ได้นะคะ หรือบางคนจะเอามาทำปุ๋ยหมักในตะกร้าแบบนี้ก็ได้ เราเติมลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลายๆคนมักจะมีคำถามนะคะว่าอ้าวเราเติมชั้นบนอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะทุกคนเติมไปชั้นบนเลยค่ะ ไม่ต้องไปแหวกอะไรมากมายนะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะเราต้องแหวกลงไปชั้นล่างแล้วก็กลบๆเขาหรือเปล่านะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนที่ต่ายทำให้ดูนะ พอที่พอหลังจากที่เราเติมเศษผักเศษเปลือกอาหารลงไปนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วยนะคะ นี่ ปุ๋ยคอกโรยทับด้านบนอีกนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยๆเขา แต่ก็จะไม่ได้เน้นปุ๋ยคอกมากนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างเขาย่อยสลายด้วยตัวของเขาเองเนาะ แต่ว่าปุ๋ยคอกเนี่ยเขามีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติค่ะ จุลินทรีย์ตามธรรมชาติเหล่านี้แหละจะทำให้เศษผักเศษเปลือก ผลไม้เนี่ยได้ย่อยสลายค่ะ เนี่ยเราก็อาจจะกดๆเขาลงไปหน่อยนะคะ ตัวไหนที่แบบโผล่ๆขึ้นมา ให้เวลาเขาสักหน่อยนะคะ บางคนกลัวว่า เอ๊ะ พอเราเติมไปด้านบนเนี่ย ด้านบนจะไม่ย่อยหรือเปล่า จะไปย่อยแต่ด้านล่างหรือเปล่า สุดท้ายระยะเวลาผ่านไปเขาย่อยเหมือนกันหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ย ก็เราก็เติมลงไปแบบนี้ ถ้ามีเศษใบไม้แห้งอะไรนะคะ เราก็มาเติมเพิ่มไปได้เลยค่ะ เวลาที่เราทำปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ ผ่านเวลาไปสักระยะหนึ่งเนี่ย กองปุ๋ยหมักของเราก็จะค่อยๆยุบลงนะคะ มันจะยุบต่ำกว่านี้หน่อยนะ เราก็จะเติมเพิ่มลงไปได้นะคะ เอาฟางมาใส่เพิ่มไป เอาใบไม้แห้งมาใส่เพิ่มไปก็ได้ หรือจะเป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้เหมือนในตะกร้านี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ วันนี้มาสั้นๆนะคะ คลิปไม่ได้ยาวมากนะ มาเติมเศษผักเศษเปลือกผลไม้ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะว่า เอามาเติมทับของเก่าแบบนี้ไปได้เลยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ